เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม imochy กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็มีหลายคนถามมาเหมือนกันนะครับว่าพี่ครับซื้อกล้องมือสองเนี่ยซื้อที่ไหนมีเว็บไซต์ไหมมีกลุ่มไหมอะไรเงี้ยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำนะครับเอาที่ผมได้ซื้อจริงๆได้ใช้จริงๆเลยนะว่าเออผมเข้ากลุ่มไหนบ้างแล้วก็หาซื้ออะไรยังไงนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับการหาซื้อแบบง่ายๆเลยนะครับหาซื้อได้ใน Marketplace ของ Facebook นะครับก็กดมาที่ตรง Marketplace นะครับผมเนี่ยครับมันก็จะมีของมือสองขายเยอะแยะเลยนะครับแล้วเราก็พิมพ์ชื่อกล้องชื่อรุ่นที่เราต้องการที่ซื้อลงไปนะครับสมมติว่าเขียนเป็น หก ดี Mark สอง นะครับก็เขียนไปเลยครับ หก ดี นะครับเนี่ยครับ Mark สอง มาแล้วนะครับก็กดเข้าไปเลยฮะแล้วเราก็สามารถเลือกตรงซ้ายบนเนี่ยเป็นพื้นที่ได้นะครับสมมุติว่าผมจะเอาเป็นกรุงเทพมหานครนะครับเราก็เลื่อนลงมากรุงเทพมหานครนะครับหรือว่าเราจะใส่เลขไปรษณีย์ก็ได้นะครับผมก็อ่าเดี๋ยวเรามาบริเวณนี้นะครับแล้วคือ Custom Radius เนี่ยนะครับก็คือระยะ สองร้อย กิโลเมตรรอบกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับมันก็จะจับให้หมดเลยนะครับเราไม่สามารถแบบครอบคลุมได้ทั้งประเทศนะครับเราก็เอารอบ สองร้อย เนี่ยนะครับกด Apply ไป นะครับผมอ่าพอเรากด Apply ไปเสร็จเนี่ยนะครับมันก็จะหานะครับสองร้อย กิโลเมตรรอบกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับก็เจอแล้วเนี่ยนะครับผม หก ดี นะครับ ยี่สิบสี่ ร้อยห้า หก ดี Mark สอง อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้ใกล้ๆอ่ะสมมติว่าเราอยากได้ใกล้ๆใช่ไหมสมมติว่าผมอยู่ที่ชัยภูมิใช่ไหมครับก็อาจจะดูที่ขอนแก่นครับขอนแก่นก็คือ สี่หมื่น โอเคกด Apply ไปนะครับนี่ฮะแล้วเราก็จะเจอแล้วครับบุรีรัมย์นะครับขอนแก่นเนี่ยเห็นไหมมันจะมีจังหวัดบอกอยู่นะครับบุรีรัมย์อะไรอย่างนี้ขอนแก่นอ่านเรากดดูไปครับขออนุญาตขายของรักครับนี่เราก็สามารถดูรูปได้กดเข้าไปเพื่อดูรูปเต็มนะครับก็ดูได้เลยนะครับนี่เขาก็ขายได้หลายรายการอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็มาดูที่ description ได้นะครับว่าเออเขาขายอะไรยังไงนะครับผมแล้วเราก็สามารถกดนี่ครับตรงนี้เป็นพิมพ์ข้อความเราอาจจะพิมพ์ว่ายังอยู่ไหมครับหรือว่าลดราคาได้ไหมหรืออะไรแบบนี้นะครับก็กดส่งไปมันก็จะไปเข้าใน Messenger นะครับแล้วก็สามารถดูเรตติ้งของพ่อค้าได้นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นพ่อค้าที่ขายแบบ Marketplace เยอะเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะมี แบบขึ้นดาวให้แบบว่าเป็นสถานะคนนี้ตอบกลับไวอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนนี้มาให้ นะครับทีนี้วิธีการซื้อมือสองเนี่ยนะครับกับที่เป็น Marketplace เนี่ยนะครับเราควรที่จะถามอะไรบ้างนะครับก็คือเหตุผลในการขายนะครับทำไมถึงขายนะครับผมแล้วก็ของอยู่ที่ไหนนัดรับที่ไหนได้บ้างหรือว่าผ่านแอดมินได้ไหมผ่าน Shopee Lazada ได้ไหมนะครับถ้าเกิดว่าผ่าน Shopee Lazada ได้โอเคเราสามารถไว้ใจได้นะครับเพราะว่าเวลาเราโอนเงินเนี่ยเงินมันจะไปอยู่กับทาง Shopee ก่อนนะครับแล้วก็รอรอของเนี่ยมาส่งนะครับแล้วเราก็เช็คสถานะสินค้าเช็คสินค้าได้แล้วเรากดโอเคเนี่ยเงินถึงจะโอนไปที่ผู้ขายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า Lazada หรือ Shopee ไม่ได้หรือว่าผ่านแอดมินไม่ได้เนี่ยอันนี้คือเราจะต้องเรียกว่าเสี่ยงดวงอ่ะเออนะครับเสี่ยงดวงห้าสิบ ห้าสิบเลยนะครับผมทีนี้เนี่ยที่การเสี่ยงดวงที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับก็คือเราขอบัตรประชาชนคู่สินค้านะครับแล้วก็ดูทริคนะครับว่าเฮ้ยรูปถ่ายเนี่ยมันแปลกๆไหมนะครับแล้วก็ดู บัตรประจำตัวประชาชนตรงกับบัญชีที่จะโอนไหมแล้วก็ลองพิมพ์ชื่อนะครับใน Google ดูนะครับถ้าเกิดว่าเขาเคยมีประวัติโกงมาก่อนเนี่ยนะครับเขาจะติดแบ็คลิสต์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเนี่ยนะครับก็ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ดีนะครับผมก็ถ้าเป็นผมผมก็จะไปดูในโปรไฟล์นะครับในโปรไฟล์ Facebook เขาเนี่ยรูปโปรไฟล์ใช้รูปจริงไหมอ่ะถ้าเป็นรูปจริงเนี่ยจะต้องมีคนมาคอมเมนต์โปรไฟล์บ้างอ่านะครับแล้วก็แบบ Facebook เนี่ยสร้างมาเมื่อกี่ปีอะไรเงี้ยนะครับผมก็ต้องดูอะไรเยอะอย่างเงี้ยนะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเขาแบบดูโปรไฟล์เนี่ยดูมีที่อยู่ดูอะไรเงี้ยนะครับผมมีคนรู้จักเยอะอะไรเงี้ยผมก็จะโอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบว่าโปรไฟล์ไม่ค่อยน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยนะครับเราก็จะไม่โอนคือแบบไม่ยอมเด็ดขาดนะครับผมก็ถ้าให้ดีนัดรับหรือว่าผ่านพวก Lazada Shopee หรือว่าผ่านแอดมินที่เชื่อถือได้ดีกว่านะครับอ่ะอันนี้คือวิธีการเลือกซื้อใน Marketplace อย่างแรกที่ผมเลือกซื้อนะนะครับอย่างที่สองเลยก็คือตามกลุ่มครับสมมติว่าผมใช้กล้อง หก ดี Mark สอง ใช่ไหมผมก็จะพิมพ์ไปครับใน Google หรือว่าใน Facebook เนี่ยนะครับว่า หก ดี นะครับเนี่ยครับแล้วมันจะมีคำว่า หก ดี ยู เอส อาร์ อาร์ พี Thailand อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าจะใช้เป็น แปดสิบ ดี ก็จะมีพวก แปดสิบ ดี Market Club Thailand อะไรเงี้ยนะครับผมนี่อะไรเงี้ยนะครับซึ่งเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่ากลุ่มกลุ่มนั้นเนี่ยเขาอนุญาตให้ขายของหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางกลุ่มเนี่ยเขาก็ไม่ได้อนุญาตให้ขายกล้องนะครับผมอาจจะแบบแค่แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารแลกเปลี่ยนแบบการถ่ายรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องดูด้วยระวังโดนเตะออกกลุ่มนะนะครับอย่าง แปดสิบ ดี เนี่ยอันนี้คือสามารถขายได้นะครับผมเนี่ยครับก็มีการโพสต์รับนะครับมีการโพสต์ขายนะครับซึ่งก็ต้องหาดูตามกลุ่มนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าจะเอากลุ่มรวมๆที่แบบกลุ่มใหญ่ๆที่เขาอยู่กันนะครับก็จะเป็นขายกล้องตลาดกล้องมือสองนะครับก็คือกลุ่มนี้นะครับที่คนอยู่ สองแสนเก้าหมื่น เนี่ยนะครับผมซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเราก็พิมพ์เข้าไปนะครับแล้วก็กดขอเข้าร่วมกลุ่มนะครับมันก็จะมีแบบฟอร์มให้ทำนิดหนึ่งนะครับนิดเดียวเท่านั้นนะฮะแล้วก็รอแอดมินอนุญาตนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง รอแอดมินอย่างเดียวเลยนะครับบางครั้งแอดมินก็ไม่ว่างก็ลืมกดนะครับหรือว่าบางครั้งแอดมินว่างเนี่ยก็จะแบบรับไวมากๆนะในกลุ่มนี้ก็ขายของได้ทุกประเภทเลยนะครับผมวิธีการขายของนะครับใครที่จะโพสต์ขายเนี่ยก็ให้ถ่ายรูปสินค้าคู่กับเครดิตนะครับหรืออาจจะเป็นคู่กับ Facebook ตัวเองนะครับหรือว่าถ้าให้ดีก็คือเขียนชื่อใส่กระดาษแล้วก็ถ่ายคู่สินค้า นะครับก็สามารถตั้งรับได้แล้วก็หาซื้อได้ในนี้เลยอีกอันนึงก็จะเป็นแอปขายดี ดอท คอม นะครับผมซึ่งผมไม่ได้โหลดมานะอันนั้นก็สามารถซื้อได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะเช็คกันยากนะครับถ้าแบบในกลุ่มอะไรแบบนี้เราสามารถโพสต์ถามเครดิตได้ก่อนนะครับก็คือเนี่ยเรากดมาที่ discussion ตรงนี้นะครับแล้วก็กดพิมพ์ได้เลยครับแบบเราอาจจะแคปหน้าเฟซของผู้ขายนะครับแล้วก็โพสต์ลงไปนะครับว่าเช็คเครดิตพ่อค้าครับอะไรเงี้ยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่ามีคนที่เขาเคยซื้อด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะมาบวกเครดิตให้นะครับก็คือว่าโอเคคนนั้นเนี่ยไว้ใจได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เวลาจะซื้อสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ก็อย่าใจร้อนนะครับ คือสำคัญเลยคนที่คนโดนโกงมากๆเนี่ยนะครับ ก็คือแบบเห็นราคาน่าซื้อแล้วก็พ่อค้าแบบมันจะมีความหัวหมอก็คือแบบเออตอนนี้มีคนติดต่อมาเยอะนะครับ สนใจไหมเออถ้าเกิดว่าแบบช้าผมอาจจะได้ปล่อยให้คนอื่นอะไรแบบนี้เขาจะมีคำพูดที่แบบมาล่อให้เราโอนนะครับผมเราก็ใจเย็นๆไว้นะครับ ของแบบนี้คือมันอาจจะมีราคาที่ดีกว่าสภาพที่ดีกว่าก็ได้ซ้ำนะครับผมก็ต้องรอนะครับ อย่าใจร้อนอย่าโอนไวนะครับเนี่ยครับผมก็ซื้ออะไรประมาณนี้ส่วนมากแล้วก็จะมาซื้อในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็แบบสามารถ search ในกลุ่มได้ด้วยนะเนี่ยตอนที่เรากดเข้ากลุ่มมาแล้วนะครับแล้วเรากด search ตรงนี้มันจะเป็นการ search ในกลุ่มนะครับไม่ใช่ search แบบ local นะ search เฉพาะในกลุ่มสมมติผมพิมพ์ว่า แปดสิบ ดี นะครับ ปุ๊บกด search นะครับมันก็จะค้นหาคำว่า แปดสิบ ดี ในกลุ่มนี้นะเห็นไหมนะครับก็มีคนมาโพสต์ลงขายนะครับผมอะไรแบบนี้นะฮะอันนี้ก็คือแบบที่ผมใช้ซื้อในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับผมอย่างล่าสุดเนี่ยผมอยากได้ตัวโรนินมากนะครับก็ติดต่อซื้อไปแล้วนะครับผมเนี่ยฮะก็กด Ronin S ใน Marketplace ก็ได้ Marketplace เนี่ยมันจะกว้างขวางกว่านะครับก็คือแบบรอบๆตัวคุณเนี่ยนะครับมันมีใครที่แบบขายบ้างนะครับในระยะสองร้อยกิโลเมตรเนี่ยมันก็จะหาให้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเรา search ในกลุ่มเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยมันถือว่าเราจะซื้อกันสั่นอะไรเงี้ยในกลุ่มกล้องมันก็จะไม่ค่อยมีคนขายกันสั่นอะไรเงี้ยเพราะว่ากันสั่นเนี่ยเขาส่วนมากก็จะขายใน Marketplace หรืออะไรเงี้ยพวก accessory ของกล้องอะไรเงี้ยนะครับผมที่ไม่ใช่เป็นเลนส์เนี่ยนะครับส่วนมากเขาจะขายใน Marketplace ก็จะเจอมากกว่านะครับก็คือผมใช้แค่นี้แหละนะครับไม่ได้แบบมีเว็บไซต์ไม่ได้มีสปอนเซอร์ไม่ได้มีพ่อค้าหรือว่าอะไรเงี้ยที่แบบที่แบบว่าเราเราเป็น support อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็มีอีกเพจหนึ่งที่ผมซื้อขายมาก็อยากจะโปรโมทให้เขานิดนึงนะครับเพราะว่าเขาขายของดีนะครับคือราคาอาจจะแบบสูงนิดนึงนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยรับรองได้เลยว่ามาตรฐานแล้วก็คุ้มค่ากับคุณภาพที่เขาขายราคามันเหมาะสมกันแล้วนะครับก็คือ ยู ดี Camera นะครับ อ่าเป็นซื้อขายกล้องมือสองที่อุดรนะครับใครที่อยู่จังหวัดอุดรหรือว่าใกล้เคียงก็สามารถไป ซื้อหน้าร้านได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบอยู่ไกลอะไรเงี้ยนะครับรับรองได้ว่าเพจนี้รับประกันว่าไม่โกงนะครับซึ่งผมขายกับซื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะครับนี่ฮะราคาอะไรเงี้ยคือราคามันค่อนข้างที่จะสูงกว่าราคามือสองนะครับแต่ว่าคือราคามันมันเหมาะสมกับคุณภาพแล้วก็สภาพของกล้องหรือว่าเลนส์ที่เขาขายแล้วนะครับผมก็ หก ดี Mark สอง เนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับผมก็ซื้อมาจากร้านนี้แหละนะครับก็ชัตเตอร์ดีแล้วก็เขาเช็คสภาพอะไรเงี้ยให้ ครบถ้วนเลยนะครับผมก็ลองไปดูได้นะครับสำหรับ ยู ดี Camera นะครับก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะนะครับก็นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับแหล่งซื้อขายกล้องมือสองที่ผมใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผมก็หากคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็จะยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อสินค้ามือสองลองเปิดใจดูนะครับกล้องมือสองมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับเพียงแค่แบบเราอย่าโอนไวนะครับอย่าใจร้อนนะครับเช็คดีๆนะครับผมคือได้สภาพไป มันยังไม่น่ากลัวเท่ากับว่าเราโดนโกงนะครับ เพราะว่ากล้องมันก็ราคาหลายหมื่นด้วยนะครับ ทุกวันนี้มันก็จะมีการโกงแบบโกงเนียนๆก็มีเยอะแยะมากมายให้ถมเทไปนะครับ ก็คือเราต้องเช็คดูนะว่าเอ้ยอะไรแม่งๆอะไรมันเหม็นตุๆนะครับ คือเราต้องต้องดมหากลิ่นมันนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปครับที่ผมบอกไปตอนต้นนะว่าเออเช็คยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็ลองศึกษาดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อบ่อยๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะชินเองนะครับผมอันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับว่าวิธีการเลือกซื้อกล้องมือสองเนี่ยควรที่จะซื้อยังไงเช็คยังไงซื้อได้ที่ไหนนะครับที่ผมได้ใช้นะก็จากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ